ในระหว่างที่ผมกำลังเดินสำรวจนะผมได้ไปพบกับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ซึ่งชาวบ้านได้บอกผมว่าเฮ้ยหนุ่มช่วยลุงหน่อยลุงไม่ไหวแล้วลุงไม่อยากหนีซอมบี้ต่อไปนะครับผมผมคิดแล้วก็สงสารนะหมู่บ้านนี้นะเออตอนคืนต้องวิ่งหนีซอมบี้นะครับน่าเศร้าใจซะเหลือเกิน ผมเลยได้ตัดสินใจ สร้าง ตึกให้เขานะครับ โดยตึกนี้ผมขอเก็บค่าเช่าเป็นเหล็กแค่นั้นเองนะครับผม ไอเดียการออกแบบตึกก็ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนมองออกหรือเปล่า แต่ผมคิดว่า อ่า ความเป็นวิศวกะของผมเนี่ยน่าจะใช้ได้อยู่แหละ ตัดภาพมาอีกทีตอนนี้ผมสร้างเค้าโครงเสร็จเรียบร้อยนะครับเค้าโครงผมอาจจะดูแปลกๆนะ อาจจะแบบเฮ้ยพี่มันแปลกๆหรือเปล่าเค้าโครงนี้เออมันยังสร้างไม่เสร็จครับใจเย็นๆนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เราต้องไปต่อชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ไปเรื่อยๆนะ สำหรับแบบนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยผมเอาไว้เล่นกับเพื่อนนะครับ เอาจริงก็มีเพื่อนอยู่ในแบบนั่นแหละ แต่แค่แยกย้ายออกไปผจญภัยนะครับ ส่วนตัวผมชอบสร้างผมก็จะอยู่บ้าน บางคนชอบขุดแร่นะครับ แล้วอีกคนชอบเดินไปไหนก็ไม่รู้นะ เออไปสำรวจนะครับ ประมาณนั้นนะ ผมก็เลยแบบเฮ้ยไหนไหนก็จะอยู่กับเพื่อนแล้วนั้นสร้างมันดีๆเลยแล้วกันทีนี้นั้นนะผมเชื่อว่าสร้างเสร็จเพื่อนมันก็ไม่อยู่หรอกครับบ้าน เพราะตั้งแต่เล่นเอาชีวิตรอดมาผมไม่เคยอยู่บ้านเลยนะ ใครเป็นแบบผมบ้างนะครับ ผมไม่เคยอยู่บ้านนะแบบมีแต่ตั้งแคมป์อ่ะคือเอาเอาเตียงวางนอกบ้านอะไรเงี้ย มีฟาร์มนะ มีฟาร์มมีทุกอย่างแต่ไม่มีบ้าน งงตัวเองเหมือนกัน ส่วนพื้นของชั้นนะครับ เราจะใช้เป็นบล็อกใบไม้นะครับ ตั้งแต่ชั้นสองชั้นสามขึ้นไปนะ เหตุผลง่ายๆเลยคือการ iron golem เกิดนะครับ สมมติว่าเราทำฟาร์มเหล็กเนี่ย เราต้องการให้พี่แกเกิดแค่ข้างบนเนี่ย แล้วพี่แกเนี่ยดัน อยากมาเกิดชั้นอื่นนี่ที่ไม่ใช่ข้างบนนี่ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะ เพราะงั้นผมก็เลยต้อง จัดการแบบ ใช้บล็อกใบไม้ปูพื้นไปเลยดีฝ่า ส่วนบันไดผมก็ใช้เป็นบล็อกใบไม้นี่แหละ เหตุผลอีกอย่างที่ใช้บล็อกใบไม้เลยนั่นคือมันหาง่ายครับ ผมขี้เกียจไปขุดดินแล้วมาพรวนดินซ้ำนะครับ ถ้าใครอยากใช้ดิน หรืออาจจะใช้ slab อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่า อาจจะใช้ได้แหละ แต่ว่าไม่เสี่ยงดีฝ่าผมเลยเลือกใช้เป็นบล็อกใบไม้นะครับ เพราะมันง่าย แค่นั้นเองนะครับ ส่วนบริเวณหน้าต่างผมใช้เป็นหินนะครับ เหตุผลง่ายๆนะที่ใช้หินนั่นคือมันเหลือเยอะครับ คือแบบ ไปลงถ้ำมาครับ หินมันเหลือเลยเอามาใช้บ้างนะ ขี้เกียจ ตัดไม้นะครับ โหไม้อย่างเปลืองนะทุกคน ใช้หินดีฝ่าแล้วก็เว้นช่องไว้ใส่กระจก แค่นั้นแหละ พอเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้แค่ให้ดูคร่าวๆนะ เพราะว่าเรายังต้องทำขึ้นไปอีกสองชั้นนะ ก็ดูดีอยู่แหละมั้งนะ แล้วก็อย่าลืมมาทำการขนย้ายด้วยนะคุณลุงคนนี้แหละเออเขาขอผมนะ ผมก็ใช้เรือย้ายเขานะครับ ซึ่งเราต้องใช้อย่างน้อยๆสองคนนะ ในการทำฟาร์มเหล็กคือไม่ใช่ดิต้องบอกว่าอพยพคนนะครับ เราสามารถใช้เลือกอ่าใช้เชือกได้นะครับในการเดินทางนะ แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเดินติดหรืออะไรเงี้ย ก็สามารถต่อบล็อกได้นะ เชือกมันทำการยกเรือ ลอยขึ้นได้ก็ลองไปทำตามดูครับ แต่ว่ามันไม่สามารถยกในน้ำได้นะ อันนี้เผื่อคนไม่รู้นะครับ วิธีการย้ายผมใช้เรือกับเชือกเพราะมันย้ายง่ายนะ มาเลยมาเลยลุงมาเลยลุงมาแล้วบ้านใหม่เห็นไหมครับว่าบ้านผมสร้างเค้าโครงได้แล้ว อืมแต่ว่าแบบก่อนที่ผมจะวางบล็อกเต็มทั้งหมดเนี่ยหรือว่าปูให้มันเสร็จเนี่ยชั้นสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเป็นชั้นเกิด iron golem เนี่ย ผม ต้องขนย้ายเขาเข้าไปก่อนครับเพราะง่ายต่อการทำงานของผมเอง เออเห็นแบบที่ผมเห็นใช่ไหม อันนี้ผมยังไม่ได้ให้ขนมปังหรืออะไรนะ มันจะอะไรขนาดนั้นมัน โอ้โหแม่ง ร่อกันคาเรือครับทุกคน โหลุงบางทีลุงลุงก็เกินไปนะ เออแบบอะไรเนี่ย เอ้า มีอะไรวะเนี่ย มีสมาชิกใหม่ซะงั้น โอ้โห นี่แบบเปลี่ยนเทสเลยไง โอ้โห สุดยอดครับลุง ลุงนี่มัน ลูกผู้ชายตัวจริงจริงๆอะไรครับเนี่ย เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ผมผมไม่เคยเจอนะครั้งแรกเลยนะ ก็คือแบบกูแค่ขนย้ายอะ สำหรับชั้นที่อยู่ของชาวนาหรือชาวบ้านหรือลุงของเรานะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมใช้เป็นรั้วนะครับ เหตุผลเลยก็คือ อ่า หินหมดครับ กระจกก็ไม่มี ผมก็เลยใช้รั้วด้วยกัน เพราะผมขี้เกียจไปขุดครับ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรนะครับ แต่ถ้าใช้เป็น อ่า กระจกผมแนะนำเป็นกระจกเต็มนะสำหรับชั้นนี้ เพราะว่าบางทีเนี่ยลูกเด็กเล็กแดงขึ้นไปอาจไปติดกระจกได้ ไอ้พวกนี้มันซนนะครับ ต้องระมัดระวังนะ เลยตัดปัญหาใช้รั้วเลยแล้วกัน เพราะขี้เกียจ ล้อมไปให้หมดเลยครับ ตัดภาพมาอีกทีก็อยู่บนหลังคาไปซะแล้วนะครับ ผมจะทำการทุบ ตรงกลางออกนะครับ หมายถึงไอ้ที่ส่วนเกินขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราทำเป็นทางน้ำลงไปนะ โดยข้างบนหลังคาเนี่ยต้องใช้คำว่าดาดฟ้าดีกว่า ดาดฟ้าเนี่ยผมใช้เป็นบล็อกเต็มนะครับ บล็อกอะไรก็ได้ที่เป็นบล็อกเต็มนะครับ คือบล็อกง่ายๆเลย คือบล็อกที่ตัวอะไรมันเกิดได้อะ แล้วก็เลยมันเกิดได้ผมเอาไว้ข้างบนครับ เฮ้ยตอนนี้แมวเริ่มเกิดแล้วทุกคน เราก็วางครับ อันนี้วางไว้กันน้ำนะ กันไว้ดีกว่าแก้นะ ผมขี้เกียจลงไปแก้ข้างล่างนะครับ ก็เลยวางไว้ก่อน ปึ๊บ ก็ให้ ปึ๊บก็ให้ แล้วจากนั้นเราก็ทำตามปกติครับ นับไป แปดบล็อกจากจุดกลางครับ ขอบขอบอะ แล้วเราก็วางไปเลย ตรงไหนที่ไม่ได้อยู่ในรัศมีแปดบล็อกเนี่ย ผมทำการวาง กั้นให้หมดเลย แล้วก็วางไม้ทับข้างบนนะครับ เพื่อไม่ให้เราก็เลยเกิดตรงนั้น ให้เกิดแค่ในบริเวณแปดบล็อกพอ เพราะผมขี้เกียจต่อน้ำนะครับ เดี๋ยวให้ดูมันเป็นไง ขอตัดภาพไปเลย ส่วนการวางน้ำนะครับผม ในบริเวณที่เป็นมุมเนี่ยให้วางบล็อกหนึ่งบล็อกแล้ววางน้ำบนบล็อกนั้นนะครับ ย้ำว่าวางบนบล็อกนะ ไม่ใช่วางบนใบไม้นะครับ เนี่ยเราก็ทำไปเลย ทุกมุมเลยนะครับ สี่มุม จากนั้นเราจะวางน้ำในจุดที่เหลือนะครับ ซึ่งเราจะวางในบล็อกที่แปดนะครับ หรือบล็อกสุดท้าย หรือบล็อกที่ติดขอบที่สุดนั่นแหละ เราก็ไล่วางไปเลยนะครับ อ่า แล้วก็ดูนะครับ ถ้าน้ำมันไหลแบบเป๊ะๆแบบนี้ก็แสดงว่าเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างนะครับ แต่ ขาดกระจกนะ ก็ติดกระจกให้ครบครับ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก โดยแบบของเรานะครับ เราจะใช้ปลูกอ้อยข้างในนะครับ โดยที่ผมจะฝังน้ำไว้ใต้ดินนะ เอาจริงไม่ใต้ดินหรอก ใต้บ้านนะครับ แล้วก็ปลูกอ้อยไว้รอบใน ส่วนตรงกลางเป็นถนนนะครับ เอาไว้ให้คนเดินบ้างดูโล่งๆตา แล้วก็รอบนอกเป็นไผ่เอาไว้กัน เผื่อมีอะไรมา เอาจริงก็กันไม่ได้หรอก เดินทะลุไผ่มา แต่รู้สึกว่ามันเท่เฉยๆ เอาจริงก็ไม่มีที่ปลูกนั่นแหละครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับฟาร์มพรม ตอนนี้ฟาร์มเหล็กเราก็ใช้งานได้แล้วครับ แต่ผมรู้สึกเหมือนผมลืมบอกอะไรท่านผู้ชมไปสักอย่างหนึ่ง รู้สึกเหมือนจะเป็นเรื่องของอ๋อชาวบ้านนะผมลืมบอกนะครับว่ามันต้องทำยังไงนะครับสำหรับชาวบ้านนะเพราะตอนแรกเรามาแค่สองตัวแล้วผมก็ตัดไปเลยนะผมไม่ได้บอกวิธีการทำต่อนะเอาว่าเดี๋ยวผมค่อยไปบอกทีเดียวตอนสรุปเลยแล้วกันนะครับ แม่ลืมได้ไงครับ ส่วนฟาร์มโกเลมเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับฟาร์มเหล็กเราเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นลาวานะครับผมรู้สึกว่ามันอ่าตุยช้าไปหน่อยนะครับ แต่ใช้งานได้แหละ โอ้ มาสรุปวิธีการทำตึกของเรากันดีกว่านะครับ อย่างที่เห็นนะครับไผ่โตมาก อันนี้จะเป็นแบบที่ผมเล่นกับเพื่อนสามคนนะครับ นี่ข้างในจะมีทางด้านของพนักงานนะคอยเก็บ เหล็กให้เราอยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีเหล็กเท่าไหร่นะโอ้โหดอกไม้เต็มเลย อันนี้คือน่าจะเป็นจำนวน <laughs> iron golem ที่เกิดนะครับ ดอกไม้ดอกเต็มเลย ปุ๊บเหล็กหนึ่งอ่าอีกกล่องหนึ่งอยู่ตรงนี้ อีกกล่องอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยโอ้โหอันนี้เป็น อะไรนะเขาเรียกอะไรนะใยมุมนะดอกจากแมวทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอันนี้คือเหล็กที่มีในฟาร์มนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยผมเอาไปใช้ยังบ่อยนะครับเนี่ยในตัวก็มีบางทีก็ไปใช้ทางนู่นทางนี้โดยเฉพาะมันจะมีเพื่อนอยู่บางคนนะที่แบบ อ่าตุ้ยยังบ่อยนะแล้วชอบคาบเกาะเหล็กทั้งตัวนะอะไรประมาณนี้นะ ส่วนนี้ผมทำการทำที่ปั๊มของไว้นะครับเพราะผมตัดไผ่มาผมขี้เกียจมานั่งปั๊มไม้เองนะครับ เหล็กเกิดแล้วมันก็จะเกิดเรื่อยๆนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมาดูชั้นสองนะครับชั้นนี้นะครับตรงจุดนี้ผมวางลาวาไว้นะผมเลยต้องเว้นบล็อกนี้ไว้นะครับถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยทำตามผมนะครับให้เว้นบล็อกนี้ไว้ด้วยนะสำหรับ ชั้นสองนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยความร้อนจากลาวามันจะไหม้ได้นะครับผมเลยต้องเว้นไว้นะครับกันความร้อนไหม้นะครับหรือการบ้านไหม้นั่นแหละเอาง่ายเลย ชั้นต่อไปนะครับก็ไม่มีอะไรนะเพราะว่ายังไม่ได้สร้างอะไรนะครับไปเรื่อยๆชั้นนี้ไม่ต้องเป็นต้องเว้นแล้วเพราะว่าลาวามันมาไม่ถึงอยู่แล้วแหละ ส่วนชั้นบนสุดเนี่ยอย่างที่ผม ลืมบอกใช่ไหมผมทำแบบนี้ครับอันนี้ต้องกดย่อด้วย ไม่งั้น เราข้ามไม่ได้นะ เตียงเนี่ยผมวางทั้งหมดยี่สิบเตียงนะครับโดยที่มีบล็อกไม้เนี่ยวางไว้ข้างบนนะครับส่วนบล็อกที่ผมใช้เนี่ยทั้งหมดเป็นบล็อกธนูครับผมใช้บล็อกเดียวกันหมดเลยเพราะผมรู้สึกว่ามันเกิดไวนะครับถ้าจะใช้บล็อกเดียวกันหมดโดยเฉพาะใช้นักอ่านักธนูเนี่ย น่าจะเกิดไวสุดนะในความคิดผมนะครับและหาง่ายสุดในต้นต้นเกมนะครับ ผมก็เอามาแลกๆของไว้บ้างนะเออเผื่ออยากได้แบบ เอ็มรอนะครับส่วนร้านค้าเนี่ยเดี๋ยวผมกะว่าจะไปสร้างในหมู่บ้านอีกทีหนึ่งนะครับหรือไม่ก็ตรงนู้นเลยแหละไกลๆหน่อยประมาณนั้น อันนี้จะเป็น ชั้นของ ชาวบ้านนะครับที่ผมลืมบอกนะ อะไรหนูอยากแลกของเราไม่ให้หรอกจ้ะอะไรประมาณนี้ อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย วางทุกอย่างนะครับเนี่ยโดยเฉพาะกล่องอะไรก็ตามนะครับให้วางบล็อกไม้ปิดไว้ข้างบนด้วยนะครับป้องกันการ เกิดนะครับ ซึ่งอืม ถ้าแมวเกิดเราไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ถ้า iron golem เกิดได้เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่า มันจะวุ่นวายเรานะครับเพราะว่าเราอยากให้พี่แกมาเป็นเหล็กใช่ไหมเออเราไม่ได้อยากให้พี่แกมาเป็นบริการนะครับ โอ้โหแมวช่างน่าสงสารมาก แม่เราก็จะมีพนักงานคอยจัดการให้นะครับ สุดยอดมาก อ่ะ มาเดินดูรอบๆกันหน่อย ไม่มีอะไรครับ เนี่ย อ่ะ วิ่งโชว์เลย วิ่งโชว์เลย วิ่งโชว์ที่ดูเลย ประมาณนี้ ยังไม่ได้ตัดเลยนะ เพราะผมรู้สึกว่ามันโตเร็วเกิน ไผ่อ่ะ เออ ถือว่าได้แบบ ทางการค้าแล้วกัน ผมเรียนทางการค้าเยอะขึ้น แต่ขี้เกียจตัดนะครับ โห ใครปลูกเห็ดเต็มบ้านเลย อันนี้เพื่อนผมปลูกนะ ผมไม่ได้ปลูกนะ พวกเห็ดเห็ดอะไรเนี่ย เออ โอ้โห บังรัศมีบ้านจัด นะครับ เดี๋ยวต้องขุดทิ้งแหละ มันไส้ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นน่าจะเพิ่งเล่นประมาณ สอง สองวันนะครับ ในชีวิตจริงนะ ซึ่งไม่ได้เล่นแบบติดต่อนะครับ แค่เล่นแบบช่วงเย็นอะไรเงี้ย เออ หลังเลิกเรียน โอ้โห ใช้ได้อยู่แหละ มั้ง ยกเว้นเห็ดเนี่ยเกะกะจัดนะครับ อย่าให้รู้นะใครปลูก <laughs> หยอกหยอก ทั้งนี้นั้นขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ วันนี้น่าจะเป็น วันคริสต์มาสมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่เอาเป็นว่าวันช่วงปีใหม่แน่นอนนะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ครับ ล่วงหน้าไว้ก่อนเลย ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ ปีใหม่แหละทุกคน โชคดี